Blox Fruits ข่าวสารอัปเดตวันนี้นะครับทุกคนคือแอดมินโดนแบนนะทุกคนเฮ้ยโดนแบนเพราะอะไรทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะครับท่านผู้ชม Red Shop บริการขายไอดีไก่ตันที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย มีตั้งแต่ ไอ ดี หลักสิบจนถึง ไอ ดี หลักร้อย แล้วก็พี่ลืมบอกอีกอย่างด้วยนะครับท่านผู้ชมคือร้าน Red Shop นะทุกคนขาย ไอ ดี ไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับทุกคนโคตรถูกโคตรเวอร์นะครับทุกคนอย่าลืมไปหาอุดหนุนกันได้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรูน Blox Fruits ทุกคนสุขๆทันกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะพาไปดูคลิปหลุดเดี๋ยวพูดคลิปหลุด spoil skill หมัดไปทุกคนอันนี้คือจะเป็นคลิปหลุดจริงๆนะทุกคนที่เขาได้ทำการหลุดมานะทุกคน <laughs> ไม่ใช่เขาได้ทำการหลุดมาคือมันเป็นคลิปหลุดนะทุกคน <laughs> อันนี้คือไม่ใช่จากแอดมินเออใช่ใช่ทุกคนจากแอดมินหรือยูทูบเบอร์ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนที่จะเป็นทางด้านคลิปหลุดนะทุกคนแล้วก็รูปรูปอ่า skill ของหมัดใหม่นะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะทุกคนหรือของ fan-made หรือ fan art หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคนเออแล้วก็อีกอย่างนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปเฉลยนะทุกคนว่าอ่าทำไมแอดมินถึงโดนแบนแล้วคือพี่ไปรู้ได้ยังไงนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> ไปไขข้อสงสัยนะทุกคนสำหรับคนดูที่แบบอยากรู้มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาทุกคนก่อนที่จะไปดูอย่าลืมมาสุ่มผลนะทุกคน <laughs> สุ่มผลเหมือนเดิมแล้วครับคนดู <laughs> โอ้โหตลอดเลยนะทุกคนแล้วก็สูตรสุ่มผลจากคนดูนะทุกคนก็จะเป็นของน้องคนนี้เลยนะทุกคนเขาบอกว่าอ่าใช้ทุก skill ของผลทั้งผลทั้งหมัดทั้งปืนแล้วก็กดเผ่าแล้วก็กระโดดสามครั้งแล้วก็สุ่มเลยเฮ้ยมันจะได้ผลอะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกันนะครับทุกคนมาอ่ากันอ่าเขาบอกว่าใช้ skill ของอะไรนะของผลเหรอของผลก็จะเป็นทางด้าน skill แรกแล้วกันเอาแบบนี้ทุกคนแล้วก็ skill หมัดเหรอปื้มแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็อะไรนะ skill ของปืนเหรอแต่ไม่มีดาบเหรอ skill ของปืนเหรออ่าตุ้มแบบนี้ทุกคนนี่ครับทุกคน <laughs> แล้วก็อ่ากดเผ่านะครับทุกคนดูกดเผ่าปุ๊บแล้วก็กดสุ่มนะทุกคนสามสองหนึ่งเฮ้ยเชี่ยเกินเกินปุยมุย <laughs> คนดูครับมันสูตรอะไรครับเนี่ยคนดูมันไม่ใช่แล้วคนดู ใค <laughs> รเอาสูตรอันนี้มาให้คนดู <laughs> โคตรเกลือเลยนะทุกคนโอ้โหเกลือจริงๆนะทุกคนโอ้โหอย่าไปหาทำเด้อมาครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ใน Twitter ของน่าจะเป็นทางด้านทีมงานหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนเกี่ยวข้องกับอ่าแอดมินบล็อกเออไม่ใช่แอดมิน <laughs> เกี่ยวข้องกับ Blox Fruits นะครับทุกคนที่น่าจะเป็นทางด้านยูทูบเบอร์นะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นทางด้านรูปหลุดตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นหมัดนางฟ้าหมัดใหม่หมัดเอ็งจงเอ็งเจิลอะไรสักอย่างเนี่ยมันเรียกว่าหมัดเอ็งเจิลหรือหมัดนางฟ้าเทวดาอะไรก็ช่างมันเถอะครับทุกคน แต่นี้เป็นรูปหลุดนะทุกคนไม่รู้นะว่าของจริงหรือของปลอมนะครับทุกคนหรือเป็นแฟนองค์ fan art หรือเปล่าวะเฮ้ยดูดิอ่ามีปีกมีอ่าอะไรด้วยทุกคนดูแสงอันนี้น่าจะไม่ใช่ผลแสงนะทุกคนดูจากอ่าปีกแล้วนะทุกคนดูจากปีกแล้วก็วงแหวนนะทุกคนแล้วก็อ่าอะไรสักอย่างในเอฟเฟกต์นะครับทุกคนอันนี้น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับทุกคนอันน่าจะไม่ใช่แบบผลแสงนะทุกคนตัดทิ้งนะทุกคนไม่ใช่ผลแสงนะอันนี้น่าเป็นรูปหลุดไม่รู้เขามาจากไหนหรือเขาทำขึ้นมาเองวะอาจจะเป็น fan art ก็ได้นะทุกคนเอออาจจะใช่นะครับท่านผู้ชม มาครับทุกคนดูแล้วก็อยู่ในทวิตเตอร์อีกคนนึงนะครับทุกคนที่อ่าปล่อยรูปอ่าปล่อยคลิปนะทุกคนคลิปหลุดมาทุกคนคลิปหลุดอ่าของหมัด Angel นะครับทุกคนหรือหมัดนางฟ้าหมัดอะไรสักอย่างเนี่ยครับทุกคน <laughs> มันจะเป็นทางด้านรูปหลุดนะครับคนดูดูนะ ชีสอันนี้คือจะเป็นแบบหลุดจริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่ fan-made ไม่ใช่ตัดตรงตัดต่อนะทุกคนอันนี้คือหลุดจริงๆนะครับทุกคนคนดูนะดูนะ อ่าตูมแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอุ้ยหมัดโคตรโกงอ่ะแล้วก็อ่า คนที่อยู่รอบๆนี้น่าจะโดน stun นะครับคนดูอุ้ยมันโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโดน stun นะทุกคนน่าจะแบบโดน stun หรือโดนหยุดเวลาไว้นี่แหละนี่แหละครับทุกคนคือแบบโคตรโกงเลยนะครับโกงจริงอ่ะดูนะ ตูมแบบเนี้ยโอ้โหคือแบบ นี่เนี่ยมันหยุดเวลาไป ห้าวิสองสามวินี่แหละครับคนดู เนี่ยโอ้โหโกงจัดอ่ะหมัดอันเนี้ย แล้ววิธีทำมันจะยากหรือเปล่าวะคนดูแบบโคตรโกงไม่รู้นะว่า skill ไหนนะครับทุกคนดูน่าจะเป็น skill แรกหรือเปล่าหรือ skill สองอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนดู แต่หมัดโคตรโกงเลยนะครับคนดูเชดดูดิเหมือนมันหยุดเวลานะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นวงเนี่ยเนี่ยแล้วมันก็จะมีโซ่แบบจับด้วยนะทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมเหมือนมีโซ่หรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับทุกคนดูจับนะครับแล้วก็เขาได้ spoil อะไรมาอีกปะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ่า อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้รูปเกาะ อุ้ยเกาะข้างๆมันมาได้ไงอ่ะคนดูหรืออาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าคนดูเนี่ย นี่หรือเปล่าเกาะใหม่ที่อัปเดตในอัปเดตยี่สิบสองนะครับคนดูเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับคนดูดูนะ <laughs> อันนี้เป็นเกาะอ่าเกาะแมกมากับอ่าเกาะอะไรไม่แน่ใจนะทุกคนแต่แบบเขาหารูปพวกรูปหลุดอันนี้มาแต่ไหนพี่ก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ผลมังกรนะทุกคนแล้วก็มันไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนอันนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะมาครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะทุกคนเผื่อแบบใครถามว่าเอ้าพี่แล้วแบบอ่าเรื่องที่แบบพี่พูดไปต้นคลิปอะมันคืออะไรก็คือแอดมินหนึ่งในนั้นโดนแบนนะทุกคน คือพี่ไปรู้ยังไงก็คือจะเป็นทางด้านข้อความนี้เลยนะทุกคนที่แบบอ่ายูทูบเบอร์คนดังเขาได้บอกมานะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นทางด้านยูทูบเบอร์ที่แบบใกล้ชิดกับแอดมินนะครับทุกคนแล้วก็จะน่าจะเป็นแบบกลุ่มของเขาอะไรสักอย่างนะนะครับคนดูคือตอนนั้นพี่ได้เข้านะแต่ตอนนี้พี่โดนเตะออกอะ <laughs> แต่ก็ช่างเถอะครับทุกคน คือเขาได้บอกว่าอ่าอะไรนะเขาได้บอกว่าแอดมินโดนแบนเพราะว่าเขาปล่อยรูปแบบการต่อสู้แบบใหม่และบันทึกก็หลุดเช่นกันคือคนดูคือแบบอ่ามันหลุดนะทุกคนถามว่าคลิปไหนมันหลุดอ๋อน่าจะเป็นทางด้านคลิปอ่าอันนี้นะทุกคนคลิปที่พี่เอาให้ทุกคนดูนะทุกคนมันน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าทุกคนพี่ว่าน่าจะใช่นะทุกคนคือมันหลุดออกมานะครับทุกคนแล้วก็เขาก็น่าจะโดนแบนนะทุกคนโดนแอดมินแบนนะ <laughs> แอดมินแบนแอดมินนะครับคนดู <laughs> สุดป้าคนดูโคตรสุดอ่ะ คือน่าจะเป็นทางด้าน ไอ พี อ่าอินดาหรือเปล่าที่เขาแบนหรือ ไอ พี เลสหรือใครสักคนนะครับที่แบบยศสูงๆกว่าแบบอ่าพวกที่แบบโดนแบนนะครับทุกคนเชสคือแบบโคตรสุดอ่ะคือแบบเวอร์ คือถึงกับแบนกันเลยเหรอเกินไปเปล่า <laughs> แต่ก็ช่างเขาเถอะครับถือว่าเราแบบได้เห็นแบบอ่ะคลิปหลุดอ่ะคลิปหลุดหมัดเอ็งเจิลหรือหมัดนางฟ้าแล้วนะทุกคน ถือว่าเป็นบุญตาพวกเราแล้วล่ะครับทุกคน ถือว่าโคตรดีเลยนะ
Two seconds later.
น้องครับพี่ขอพี่ขอพี่ถือว่าพี่ขอนี่ครับทุกคนบอสมัน ปึ๊บปึ๊บเราจะมารู้เราจะได้ผลอะไรเฮ้ยคนดูเฮ้ยผลที่พี่ได้ผล อ่าอ่า ผลยางโอ้คนดู โอ้ผลยางครับคนดู ดูดิคนดูผลยางโอ้โหโคตรเกลือเลยนะทุกคนเฮ้ยทุกคนโรงงานเกิดแล้วว่ะโอ้โห มาเราจะมาตีโรงงานนะทุกคนทุกคนคิดว่าพี่จะได้ผลอะไรลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้ทุกคน โอ้ยลืมลืมเปิดหาคีย์ทุกคนตีโรงงานนี่มันต้องเป็นผลโอเปะปะโอเปะมันตีโรงงานจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ ตุ่มเอาชิบหายละปึ๊บ เฮ้ยได้เฉยว่ะ โอ้แต่เบาอ่ะ <laughs> โอ้ที่มันเบาพี่ลืมอัพ stat นะโอ้ยลืมไปนะทุกคนพี่เล่นสายดาบนะคนดูปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตีไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะทุกคนมาทุกคนคนดูพี่เปลี่ยนดาบแล้วนะดาบยูรุมันไม่ทันใจว่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะดาบยูรุ damage เบานะทุกคนมันต้องอันนี้นะทุกคนปึ๊บเฮ้ยเราได้ผลอะไรอะคนดู ปึ๊บปึ๊บอ้า โอ้ ผลโคตรเกลือเลยทุกคน เชื่อเกลือใช่ไหมเลยคนดูโอ้โหเกลือจริงๆนะทุกคนโรงงานโอ้โหสาดรอตีตั้งนานนะทุกคนโอ้โหเกลือเฉยเออทุกคนตีโรงงานเสร็จแล้วอ่าพี่ลองมาสุ่มผลก่อนละกันนะทุกคนว่าจะได้ผลอะไรนะทุกคนคืออันนี้ไม่มีสูตรนะทุกคน <laughs> สูตรใช้ต้นคลิปนะทุกคนแต่อันนี้คือไม่มีสูตรนะทุกคนเพียวๆเลยนะเออสูตรของพี่นะทุกคนเออมันมีสูตรนะครับทุกคนสูตรของพี่ก็คือกลางรูมนะคนดูแล้วก็ใช้ skill ของผลโอเปทุกคนแล้วก็โยนใส่คนสุ่มนะทุกคนแล้วเราก็มาสุ่มนะทุกคน เราจะมาลุ้นนะทุกคนว่าเราจะได้ผลอะไรนะทุกคนสามสองหนึ่งปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยผลผลเฮ้ยถือว่าได้ผลดีนะครับทุกคน เฮ้ยได้ผลดีอยู่นะก็พอใช้ได้นะทุกคน <laughs> ผลไฟโอ้โหไฟกับบอมโอ้โหมันไม่ต่างอะไรกันมากเลยนะทุกคน <laughs> ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนคุ้มมั้งนะ โอ้โหรอมาตั้งหลายชั่วโมงทุกคนโอ้โหสุ่มได้แบบแต่ได้แต่เกลือเกลือนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย